กรณีของนายกทักษิณซึ่งขนาดนี้เนี่ย ผมว่าแรงกดดันเนี่ยอย่างไรหนีไม่พ้นต้องกลับ
อืม
ต้องกลับเข้าเรือนจำ
ใช่ใช่
เพราะอย่างไรก็ตามนั้น ทุกเรื่องเนี่ยนะครับเมื่อ มันเต็มไปด้วยข้อสงสัย วันนี้ผมก็พยายามจะฟังที่คุณอุ๊งอิ๊งแถลง เรื่องความเครียด นะครับ ร่างกายอ่อนเพลีย เป็นธรรมชาติ นะครับ ความเป็นจริงแล้วเนี่ย คนที่เข้าไปสู่เรือนจำคืนแรกเนี่ย
อืม
ไม่มีใครไม่เครียดสักคนนะ
ใช่
ไม่มีใครที่จะนอนหลับยกเว้นเราเราเนี่ยนอนหลับเพราะว่าเรามันเข้าคุกหลายรอบ
ครับ
แต่ว่าร่างกายเนี่ยนะครับต้องมาจูน กันใหม่เพราะชีวิตมันเป็นวิถีใหม่ ก็คือหมายความว่าอยู่เรือนนอนตอนบ่ายสามครึ่งเนี่ย ร่างกายมันก็ต้องปรับตั้งแต่การกินการอยู่ เพราะฉะนั้นความเครียดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็รับมือได้
ใช่
สถานพยาบาล นะครับที่เป็นห้องพักให้กับนายกทักษิณเนี่ยในเรือนจำพิเศษ แค่เรื่องความเครียด
อืม
นะครับ เพลีย ซึ่งมันอยู่ในในเรื่องราวของปกติของคนที่ถูกควบคุมตัวอยู่แล้ว นี่ว่าขนาดนี้อยู่โรงพยาบาลแต่ว่าถ้าอยู่ในคุกอาจจะเครียดกว่านี้อีก แต่ความเครียดเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะ ใครติดคุกเนี่ยไม่เครียดเนี่ยผิดปกตินะ
ใช่
คือหมายความว่าเหมือนคน ถูกตำรวจจับและหัวใจยังเต้นปกติอยู่เนี่ยทั้งที่ของของกลางครบเนี่ย
<laughs> อันนั้นมืออาชีพ
ไอ้นั่นต้องมืออาชีพ
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย
ร้อยทั้งร้อยนะครับก็คือหมายความว่าหัวใจผิดปกติทั้งนั้น
อืม
ถ้ามีของผิดกฎหมายและถูกจับได้คาหนังคาเขาเนี่ย เอาไว้ที่ตรวจหัวใจปุ๊บหัวใจผิดเต้นผิดปกติหมดมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ และผมก็เชื่อว่าคนไทยไม่มีใคร ใจไม้ไส้ระกำใจดำอำมหิตอะไร คือถ้าป่วยจริงเนี่ยนะครับมีหลักฐานความปรากฏพิสูจน์ชัด นะครับแล้วก็เกินศักยภาพของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ นะครับตามความสีโรค ที่แถลงมาก่อนหน้านี้เพราะว่าตอนนี้มันเหลือแค่เรื่องความเครียดเนี่ยแถลงมาเนี่ย
ใช่ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ย ซึ่งก็ มีหน้าที่เนี่ยนะครับที่จะต้องรักษา ความเป็นจริงความเครียดไม่ต้องถึงมือมือหมอกันเสียด้วยซ้ำนะครับก็กินในคุกก็มียาแก้เครียด
อืม ใช่ใช่
นอนไม่หลับก็กินยา
อืม
นะครับขอยาทำให้นอนหลับ สารพัดนะครับคนที่เข้าไปในคุก บางครั้งเนี่ยนะครับเข้าไปชั่วคราวก็ขอยานอนหลับหลายกลุ่ม นะครับที่ที่เข้าไปแล้วมันธรรมชาติมันจะนอนหลับได้ไง มันลูกกรงนะครับนอนจากเตียงหกฟุตเนี่ย ก็เหลือกระเบื้องสามแผ่นอ่ะ มันธรรมชาติมนุษย์อ่ะมันนอนยังไงก็มันเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนรูปแบบถูกควบคุมตัว จิตตก เป็นเรื่องปกติเนี่ยนะครับของคนที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่า อย่างไรก็ตามดูอาการแล้วเนี่ย ไม่รู้จะถึงสิบวัน นะครับนับตั้งแต่วันที่ออกมาหรือไม่ เพราะว่า กระแสสังคมวันนี้มันไปไกลมาก มันไปไกลถึงจุดที่ว่านี่นะครับว่าถ้าความจริงปรากฏกลายเป็นคนอีกเป็นคนละเรื่องเนี่ย มันจะแรงกว่าตอนสุดซอย
อืม
เพราะนี่นะครับเป็นเรื่องกระบวนการที่คนสงสัยกันมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เนี่ยนะครับขั้นตอนทางราชทัณฑ์ จนกระทั่งขั้นตอนของโรงพยาบาลตำรวจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือเรื่องนี้ใครไม่คิดอะแต่ผมบอกว่ามันยังอยู่ในการปฏิบัติการฟ้าใสมาตั้งแต่ต้น อยากจะทำอะไรในพื้นที่ของรัฐทั้งสองทั้งสองจุด ล้วนแต่ถูกควบคุมด้วยระบบการบันทึก ไว้เสร็จสิ้นอยู่แล้วนะครับก็คือหมายความว่า อย่างไรก็ตามเนี่ย รอดยาก นะครับกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองจนถึงบัดนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ฐานะที่พอเข้ามาอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อ คือการติดเบ็ดติดเบ็ดแรกก็คือเข้ามา ติดเบ็ดที่สองก็คือทำตามที่ตัวเองมีความต้องการ มีความต้องการเนี่ยนะครับเช่นว่า อยู่ในเรือนจำเนี่ยผู้สื่อข่าวก็นับเวลาได้ประมาณสิบสามชั่วโมง ไม่ครบวัน นะครับแล้วก็ที่สำคัญการทิ้งร่องรอยต่างๆไว้เนี่ย ในช่วงระหว่างยี่สิบสองถึงบัดนี้ ไอ้นี่ก็เป็นเข้าไปชนะใหญ่ แล้วต่อมาเนี่ยนะครับเมื่อถูกเอาตัวกลับไปที่เรือนจำเนี่ย การจะออกมาโรงพยาบาล ตำรวจแต่ละครั้งเนี่ย มันก็ไม่ไม่ง่าย เช่นเนี่ยนะครับเดือนหนึ่งอาจจะได้สักครั้ง นะครับยกเว้นว่าป่วยกันจริงๆซึ่ง ประชาชนเขาก็ตั้งท่าที่จะไม่เชื่อกันอยู่แล้วเห็นไหมจากครั้งแรก ความเป็นจริงถ้าติดกันจนกระทั่งคนลืมอ่ะ ไอ้นี่คนก็จะไม่สงสัย อันนี้ตั้งแต่วันแรกนะครับเพราะฉะนั้นพอจุดสตาร์ทเรื่องข้อสงสัยของประชาชนนั้น มันก็จะเริ่มต้นนะครับหลังจากนี้ด้วยความยากลำบาก แต่ผมเชื่อว่าไม่กี่วันเนี่ย ทนกระแสไม่ไหวหรอก จะต้องเอาตัวกลับไปที่เรือนจำ